Om
โอมชานติ วันนี้วันที่ 13 เดือนเมษายน ปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ให้โชว์ความมหัศจรรย์ในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของลูก ให้ทำงานรับใช้ที่จะกลับมาเป็นเทพที่สูงส่งแล้วทำคนอื่นให้เป็นเช่นเดียวกันคำถามของเมอรีในวันนี้ ลูกคนไหนรับสิทธิ์ต่อมรดกของอาณาจักรคำถามลูกคนไหนรับสิทธิ์ต่อมรดกของอาณาจักรคำตอบ ผู้ที่มาสู่ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดอยู่กับพ่อ แล้วก็ให้ข่าวเต็มๆของพวกเขาในกิจกรรมและรายได้ของเขาให้กับพ่อ ลูกที่แท้จริงเช่นนั้นรับสิทธิ์ต่อมรดกของอาณาจักร ผู้ที่ไม่ได้มาอยู่เบื้องหน้าพ่อ และไม่ได้บอกข่าวของเขาไม่สามารถได้รับมรดกอาณาจักรได้ พวกเขานั้นมาเป็นลูกบุญธรรม บาบาพูดว่าลูกๆ จงให้ข่าวเต็มๆของลูกเพื่อที่บาบานั้นจะสามารถเข้าใจได้ว่างานรับใช้อะไรที่ลูกทำบาบาจะทำให้ลูกๆเพียรพยายามภายใต้สถานการณ์ทั้งหลาย
The Dharna from today's
สาระของคุณธรรมในวันนี้
The essence for Dharna
สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก เพื่อที่จะมาเป็นลูกปัดของลูกประคำแห่งชัยชนะ จงใส่ใจกับตัวลูกเองอย่างเต็มที่ ให้ทำงานรับใช้ในการที่จะกลับมาสูงส่ง แล้วทำคนอื่นให้สูงส่งบาบาบอกว่าทำงานรับใช้ที่จะกลับมาสูงส่งและทำให้คนอื่นสูงส่ง จุดที่สองอย่าได้แสดงการกระทำที่ผิดใดๆ ซึ่งลูกนั้นจะต้องทรมาน ให้ทำตามคำแนะนำของพ่อในทุกๆย่างก้าวพรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกเป็นผู้รับใช้ทางจิตวิญญาณ และดึงดูดทุกๆคนด้วยแรงดึงดูดหรือสภาพที่ดึงดูดของลูก ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้รับใช้ทางจิตวิญญาณ และดึงดูดทุกๆคนด้วยสภาพที่ดึงดูดของลูก ผู้รับใช้ทางจิตวิญญาณไม่เคยคิดว่าไม่มีการขยายตัวของงานรับใช้ หรือว่าไม่มีใครที่จะฟังพวกเขา มีหลายคนที่ฟังลูก แต่ลูกเพียงแต่ต้องทำสภาพของลูกให้เป็นจิตวิญญาณแล้วดึงดูด แม่เหล็กนั้นสามารถดึงดูดบางสิ่งเข้ามาหาตัวมันเองได้ ดังนั้นลูกจะไม่สามารถดึงดวงญาณเข้ามาด้วยจิตพลังจิตวิญญาณของลูกหรือ
Can pull something to itself,
แม่เหล็กนั้นสามารถดึงบางสิ่งเข้ามาหาตัวมัน
so can you not pull souls with your spiritual power?
เองได้ ดัง นั้นลูกไม่ สามารถ ดึงดูดดวงญาณเข้ามาด้วย
So become magnets who have the spiritual attraction
พลังจิตวิญญาณของลูกหรือ ดังนั้นจงมาเป็น แม่เหล็กผู้ที่มีแรงดึงดูดของจิตวิญญาณ
from which souls will automatically be pulled
ซึ่งดวงญาณ
and come in front of you.
นั้น จะถูกดึงดูดเข้า มา
This is the service of each of
แล้วมา อยู่เบื้องหน้าลูกโดยอัตโนมัตินี่คืองานรับใช้ของลูกๆผู้รับใช้ทางจิตวิญญาณ
your spiritual servants. Today's slogan is,
คติพจน์ในวันนี้
in order to become an embodiment
เพื่อที่จะมาเป็นตัวของการแก้ไข
of solutions,
จงให้ความรักและความเคารพอย่างต่อเนื่องกับทุกๆคน
continue to give everyone respect. I repeat,
ซ้ำ เพื่อที่จะมาเป็นตัวของ
in order to become an embodiment of solutions,
การแก้ไข จง ให้ความรักและความ
continue to give everyone
นับ
love and respect.
เคารพกับทุกๆคนอย่างต่อเนื่องอัจฉะโอมชานติ
Om Shanti.